โอ้ฮายินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ vanguarddeardays ทู กับผม mariray นะครับ ก็ มีคน request มาขอบาโรหน่อยนะฮะ ก็จัดให้แต่ว่า list ในวันนี้เนี่ยจะแปลกกว่ามาตรฐานปกติไปหน่อยเนาะ ก็คือเราไม่ใส่ pg นะครับ เราไม่ใส่ Heal Trigger เลย เราเน้น โอ ที เค ไปเลยนะ เพราะว่าตัวความสามารถของบาโรเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าตอนตี van เนาะ มันไม่สนเงื่อนไขเกรดอะไรอีกฝ่ายเลยนะครับ counter blast แล้วก็แสดงผลออกมาตามการ์ดใน soul ของเรา ถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดใน soul สิบใบขึ้นไปเนี่ยจะได้จั่วแล้วตัวเองบวก cri นะครับ ถ้ามี สิบห้า ใบเนี่ยเลือกการ์ดกี่ใบก็ได้ของตัวเองและของอีกฝ่ายที่เป็น rear guard นะครับ แล้วก็เอาการ์ดนั้นอ่ะเข้า soul ของเจ้าของตัวเอง แล้วเราเนี่ยจะได้ call rear guard ออกมาจากใน soul สองใบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวที่ call มาก็จะพลังบวกหมื่นหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิน ยี่สิบ ใบเนี่ยเวลา unit นี้โจมตีนะครับถ้าอีกฝ่ายจะการ์ดจากมือจะต้อง call ทีละสามใบนะ ก็คือ ถ้ามันแบบอยากจะชกหน้าเขามากนะครับ มีบวก cri มีห้ามการ์ดมีเพิ่ม wave อยู่ด้วยตัวมันเองตัวเดียวเลยอะไรเงี้ย อืม ก็แล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์การจั่วอะไรแบบดีๆเลยใน deck ตามปกตินะครับ ผมเลยมองว่า เออ list เนี้ย ที่มีคนเอาไปแข่งเป็นงานแข่งทีมนะมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจดีนะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเราเอาพลังกดดันเขา turn แรกเลยใช่ไหม มันรีดมือได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตีเขาไม่ตายเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะตายใน turn ที่สองของเราหลังจาก ride เกรดสามนะครับก็สูงมากเช่นกันนะ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือ มือคุณก็น้อยเช่นกันนะครับเพราะมันแทบไม่มีใบจั่วคืนให้เลยเนาะแล้วก็ อาจจะไปไม่ถึง turn ที่สองนั่นเองนะครับ อาจจะตายก่อนนั่นแหละนะ โอเค แต่เรื่องพลังเนี่ยมั่นใจการันตีเลยแค่มี Brainwash อยู่ในทีมนี่ก็แบบ ไอ้พวกที่ใส่ Brainwash มันตีหลักแสนได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูในเกมกันเลยแล้วกันเนาะไป
今度こそ負けねえ。どんな相手でも絶対に勝つ。
โอเคนะครับ ไม่มี stride นี่ เริ่มก่อนเลยนะ กดดันเขาให้ได้นะครับ งูนี่เก็บไปก่อนแล้วกัน คาดหวังให้ชาร์จออกมาเองเดือ
スタンドアップヴァンガード。俺のターン、ドロー。
ทิ้งคริไปเลยนะ
ライド。
เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะป้องกันแล้วนะ
エネルギージェネレーターをセット。
เราตีเขาไม่ตายเราก็ตายเลยแค่นั้นเอง
ターンエンド。
ไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะนะ
俺のターン、ドロー。
อ่า Brainwash นี่ต้องใช้แน่ๆนะครับ ออเดอร์มีก็ดีนะ แล้วก็คนนี้สำคัญที่สุดในนี้แล้วนะครับ ไอฟูดอร์เนาะ
ライド。
อาแมนดีนนะครับ
エネルギージェネレーターをセット。
บอกว่าเวลาเราอ่าถ้า counter blast เนี่ย จนจบ turn ครับจะได้ความสามารถว่า
キル発動。
เวลาเราจะ soul charge เนี่ย จะชาร์จเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นเลซาเอลปกตินั่นแหละ ให้ลายมันดูโดดเด่นใช่
ヴァンガードにアタック。
ไปดอยเอาเดนมาใส่ครับ
スキル発動。
เดลกาออน boost อีกฝ่ายมี rear หนึ่งใบตาม เอ้ยไม่ใช่
パワープラス。
มันฟรี rear อ่า อีกฝ่าย rear น้อยกว่าเรานะครับ หรือว่า turn นี้เล่นออเดอร์
ノーガードだ。
จะบวกห้าพันแล้วก็จบ
ドライブチェック。
battle
ゲット。ドロートリガー。
แต่ได้ draw ซี่จบ battle sac ตัวเองแล้วก็เปิด top สองใบ
パワープラス。
เอาหนึ่งใบขึ้นมือครับ อีกใบไว้ใต้
ダメージチェック。
เอางู ส่งกลับไปนี่ไม่ได้ให้ไปตก dam นะ
スキル発動。
เขาเป็นคนที่ตีแรงมากนะครับ แต่ว่า base พลังยืนแค่ สองพันเนาะ ซึ่งแบบเดี๋ยวผมลากจากตอนบาโลได้ไง ผมอยากได้การ์ดพวกนี้มากกว่านะก็เลยเก็บไปก่อน
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
โอ้โหนี่เองเนี่ยไม่น่าขึ้นที่สุดแล้วลงไปเลย
ライド。
โพนี่บอกว่าถ้าอยู่ใน soul นะครับ move ตัวเองออกแล้วก็
スキル発動。
soul charge สองใบหน้าที่มีแค่นั้นแหละ อ่าไล่ไล่
パワープラス。
soul charge สองนะครับ ถ้าเกรดสองใบนี้อะไรครับเนาะ แล้ว van บวกห้าพัน ผมจะลงเป็นใบนี้กับฟรีเรียลงไป
コール。スキル発動だ。パワープラス。
ชาร์จออเดอร์แล้วบวกห้าพัน สามารถ counter blast แล้วก็ call การ์ดใน soul ได้นะครับ แต่ว่า soul ก็ไม่ได้มีอะไรอยากจะ call นะ ต้องใช้หรอก ทีนี้เลือกระหว่างโลภกับเอาชัวร์แต่ผมว่าผมต้องโลภถูกไหม ถ้าผมต้องโลภผมต้องลงอย่างนี้ไปก่อน
コール。
ก็ battle อันตีเลยนะ
ヴァンガードにアタックだ。
<laughs> อันนี้คือโลภโลภสุดเลยนะครับ ไม่มีใครโลภกว่านี้ละ
ノーガード。
ออนมา
ドライブチェック。
อ่า แต่ได้น้องคนนี้ก็ดีอยู่ เพราะเสียงโดนตีตายนะครับ
ダメージチェック。ヒールトリガー。
โอเค โอเค ถ้าตกก็แค่น้องเขาตีไม่เข้านะ
パワープラス。
ถ้าน้องเขาไม่ตายเดี๋ยวเราจะทิ้ง turn ต่อไปนะครับ ทิ้งไร อ่าฟรีเลีย
ヴァンガードにアタックだ。
อ่าเรียกไฟมีหนึ่งใบต่ำกว่านะครับบวกห้าพัน หรือว่า turn เล่นออเดอร์เนาะ
スキル発動。
แล้วก็เสร็จแล้วเอาเข้า soul จั่วนะครับ
パワープラス。
แล้วที่จะ save ไว้ก่อนเลย
ガード。
ก็เข้าใจได้แหละ Battle
スキル発動だ。
เข้า soul จั่วนะครับ ครับ จั่วคลิงี้ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
俺のターン。ドロー。
คือผมต้องการอย่างน้อยสาม dam นะครับในการเล่น turn แรก
ライド。
เพราะงั้นจริงๆเขาบิดไปตีข้างอ่ะ เราก็แผ่วแล้วนะ แต่ยังไง deck มันก็ต้องโถมนะครับ โอเคไล่ไล่บอกว่าโชว์สามเกรดที่แตกต่างกันบนมือนะ แล้วก็เปิด top ห้านะครับ call เกรดหนึ่งต่ำกว่าลงมาได้ ก็เรียกเป็นเซกอนอีกตัวนึง แล้วก็เทสฟอล เนี่ยไม่มีความสามารถนะ คือเขาบอกว่าตอนลงเรียนเนี่ย ถ้าเกิดว่า turn นี้มีการเล่นออเดอร์นะ จะ soul blast แล้วก็เปิด top ห้า call เกรดไม่เกิน van ลงมาได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ถ้าตีใส่เกรดสามแล้วมี unit สี่ใบขึ้นไปเนี่ย จะพลังบวกหมื่นหนึ่ง
パワープラス。
เอา
ノーガード。
<laughs> อะไรไม่ได้อยู่แล้วเอา
ドライブチェック。
โอ้เป็น pg ซะด้วยงี้คงปิดไม่ได้แล้วล่ะ
ダメージチェック。よし、クリティカルトリガー。
ผมอาจจะต้อง save ไว้ก่อนนะ
クリティカルプラス。パワープラス。
ถ้างั้นต้องเล่นสอง turn จบนะครับ ยกเว้นว่าไดโมนะ
スキル発動。
แต่ไม่เป็นไร เล่น safe safe นั่นแหละ งั้นต้องกดน้องคนนี้แล้วก็ยังไม่กดออเดอร์เนาะ แดงน้ำเงินนี่แต่เสียบห้าพันแล้วก็ call เบนวอชได้นะครับ
リアガードにアタック。
อ่างั้นเอาเลย <laughs> จะตีเองอยู่แล้วก็เอา
ノーガード。
ไม่ได้ขัดสนตัวตีขนาดนั้นเบนวอชก็ตีได้
俺のターンだ。ドロー。
โอ้เราขึ้นมาไม่หยุดเลย
ライドだ。
โอเคไล่ไล่เกรดสองนะครับโดนบาอ่าโดนบาโลไล่ทับ soul charge สองใบแล้วก็ superior call เกรดสามต่ำกว่าจากใน soul ได้ จริงๆใบนั้นก็ดีนะแต่เอาเบนวอชนะ
スペリオルコール。スキル発動。
ลงเรียน soul charge หนึ่งนะครับแล้วก็ เวลา soul charge เนี่ยเขาจะได้บวกห้าพัน
スキル発動。パワープラス。
เตรียมพบเจอกับมหากาพย์หรือยัง
スキル発動。
<laughs> ถ้ามันนานเกินไปเดี๋ยวผมจะข้ามให้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนหนึ่งครั้งนะ
コール。スキル発動。
อ่าน้องคนนี้ เวลาเรา soul charge จะบวกหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่าจ่าย counter blast ไปเนาะนี่แล้วเราก็ต้องมานั่งกดเบนวอชทีละใบนะครับ อ่าเรา soul charge ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงอีกตัวหนึ่งคุณรอ ยาวๆได้เลย
スキル発動。パワープラス。スキル発動。パワープラス。スキル発動。パワープラス。コール。スキル発動。
A few moments later.
スキル発動。バインド。
Three days later.
スキル発動。バインド。スキル発動。バインド。
เป็นเรื่องน่าเสียดายที่
コール。
เรามีโซสิบเก้าใบนะครับขาดใบหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。ノーガード。ダメージチェック。
เป็นออเดอร์มินาว่านะ แล้วก็ข้างนี้ตีนะครับ
ヴァンガードにアタックだ。
เก้าหมื่นหก
ノーガード。ダメージチェック。
แต่เขามี pg เราเห็นแล้วเนี่ย เพราะงั้น ไม่น่าตายหรอก
ヴァンガードにアタック。
เนี่ยถ้ามีอีกแดมหนึ่งคือโซยี่สิบใบเลยนะ
スキル発動だ。
เขาไปตีข้างนะ อ่ะบาโรโซเกินสิบใบจั่วหนึ่งใบนะครับแล้วก็คริอ่าบวกคริแล้วก็เลือกเรียของใครก็ได้กี่ใบก็ได้นะครับ
クリティカルプラス。
เอาเข้าโซเจ้าของแล้วก็ superior call โซของตัวเองเนี่ยสองใบออกมา จริงๆใบนี้ก็ได้แหละเนาะ
スペリオルコール。パワープラス。スキル発動。
จะจ่ายสองจี้ไปครั้งหนึ่งครับ
スキル発動。
โอเค
パワープラス。
ตีไปแสนหนึ่งแต่เขาปา pg แค่นั้นแหละ <laughs> ที่อยากจะบอกคือแค่นั้นแหละ อ่าตามระเบียบ
スキル発動。
โอเวอร์ก็ชาร์จไปแล้วนะครับ แต่คลิข้างคลิข้าง
完全ガード。ドライブチェック。フロントトリガー。
ไม่ค่อยช่วยนะนี่
パワープラス。
แต่ดันแดมห้าแล้วมือเขาน้อยก็อาจจะปิดเธอหน้าได้แหละถ้าผมรอดไปได้นะครับ
ドライブチェック。よし、クリティカルトリガー。
คือคือปัญหาหลักตอนนี้คือต้องรอดไปให้ได้ก่อนโอเคป่ะ
クリティカルプラス。
<laughs>
パワープラス。
เพราะเด็ก pg ก็ไม่ใส่ฮิวก็ไม่ใส่นะครับ เนี่ยถ้าถ้า vanguard สามารถ soul ได้ยี่สิบใบอะ มือเขาต้องเสียอากาศสามใบพร้อมกันใช่ไหมครับ เพราะงั้นต่อให้ปา pg เนี่ย
ヴァンガードにアタック。
ปา pg มาแล้วก็ต้องปาเพิ่มอีกสองใบแล้วก็ต้องปาทิ้งของ pg อีกใบหนึ่งคือเขาจะเสียมือสี่ใบเลยนะครับ เพราะงั้นถ้าเป็นกรณีนั้นอ่ะตอนนี้มือเขาเหลือสองใบ แล้วผมมีโอกาสที่จะตีเข้าทั้งสองตัวเลยอะไรเงี้ย แต่พอมันไม่ได้รีดมืออย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะตายไหมนะ ถ้าบนมือชิวไม่พอก็ตายแหละนะ
ノーガード。ダメージチェック。
อ่าไม่ตกด้วย ไหนดูซิอากินะคุง มี มือสี่ใบชิวถึงห้าหมื่นหรือเปล่า
ヴァンガードにアタック。
โอเค เขาแปะมาเลยหนึ่งใบห้าหมื่นจบเออ
ガード。
เอาล่ะแล้วทีนี้ชีวิตเราจะทำยังไงต่อไปเนี่ย
ターンエンド。俺のターン。ドロー。
อ่าเด็กนั้นทำได้มากสุดห้าเวฟนะครับ
旧世の翼、天よりここに。奇跡の運命者レザエルにライド。
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ไดครีอย่างเงี้ยก็อาจจะยังรอดได้นะ แต่ผมว่าเขากดดีวายเอาสามได้อยู่แล้ว
スキル発動。
ไซเคิลนะครับจ่ายสามจี้จั่วตอนโดนทิ้งเนาะ
スキル発動。
แล้วก็ไล่ไล่ อ่าเปิด top นะครับ ห้าใบใช่ไหม โดนไล่ด้วยเลซาเอลนะครับ
スペリオルコール。
อ๋อให้ชุบเกรดสองต่ำกว่าจากใน drop โอเค โทษทีเล่นเอาเดนเยอะไป
オーダー発動。
ออเดอร์ไม่ได้ว่านะครับจั่วการ์ดสองใบอ่า cost คือ counter blast หนึ่งเนาะแล้วก็ call unit จากบนมือสองใบนะครับพอไม่ได้ให้ทิ้ง เซตฟอร์นี่ชุบมา
スペリオルコール。
เรียกมาเป็นนิวเบลิสนะแล้วก็ใบหงาย dam นะครับ ตอนนี้ใน drop มีกีกันเทคเฉยๆกับแม่ชี แล้วก็ลงคลิมาเลยด้วย แต่จะปิดเราเลยเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย เซตฟอร์ตีบวกหมื่นแล้วนะครับส่วนตัวของนิวเบลิสเนี่ยจะต้องถูกชุบมาด้วยแวนเนาะถึงจะบวกพลัง
ヴァンガードにアタック。
อย่างนี้ผมเสพไปก่อนนะ
インターセプト。
ประเด็นคือไม่ได้กดดีวาย มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอว่าจะรอด
スキル発動。
นิวเบลิสนะครับโจมตีเสร็จ จ่ายสามจี้เอาตัวเองเข้า soul จั่วแล้วก็ดู top deck นะครับไว้บนไว้ล่างก็ได้เอาไว้ข้างใต้นะ
ヴァンガードにアタック。
โอเคต่อไปเลเซลโจมตีนะครับ ถ้าจะเอาปิดก็เรียกเป็นกิกันเทคนั่นแหละ
わずかな光でも手を伸ばした者にのみ奇跡は舞い降りる。
スペリオルコール。
โอเค เป็นกิกันเทคกับหมานะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเขาได้คีย์ผมตาย ข้างนู้นขอหมื่นหนึ่งเนาะ หมื่นหนึ่งก็คือเสพกับ
ノーガード。
ห้าพันตรงนี้ได้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นเท่าไหร่
ドライブチェック。
ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด สี่สิบ
ドライブチェック。
โอเค โอเค ไม่หิว เอ้ย ไม่คีพอละ พอใจละ
さあ、
โดนแน่เลซาเอล
ダメージチェック。フロントトリガー。
ตกฟอนต์ด้วยนะครับ
パワープラス。
เทสฟอร์ตีไม่เข้านะ ต้องตีเกรดสาม อืม เพราะงั้นตีข้างนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
จะปล่อยนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้สองแดมอยู่แล้ว
パワープラス。
แล้วเธอหน้าก็คือปิดเลย
ノーガード。さあ、ダメージチェック。
โอ้ยน้องคนนี้เสียใจจัง
スキル発動。
เดลกาออน เขาเล่นออเดอร์เนาะเธอนี้ อ่า แซกนะครับ แล้วก็เปิดสองหยิบหนึ่ง หยิบไปไว้ใต้ โอเค
リアガードにアタック。
ตีไม่เข้าเด้อ
ノーガード。ターンエンド。俺のターン。ドロー。
อ่า เราไม่ใส่เพอร์นะครับ
もらった。ファイナルターン。
งั้นตรงนี้ไม่ไลท์อะไรอยู่ละ
オーダー発動。キル発動だ。
โอ้
コールだ。
ใส่สองจี้
キル発動だ。
เก็บ normal ใน drop สองใบ แล้วก็ soul charge สอง มันไม่ให้ดูอีกแล้วอะ
キル発動。
โอเค พอตีเลิก <laughs> รับไปเลย หกหมื่นสามเน้นๆ
ヴァンガードにアタックだ。
ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ดีวายแต่เขาประมาทมากเลยนะ
ノーガード。ダメージチェック。ゲット。ドロートリガー。
โอเค โอเค
パワープラス。
การ์ดให้อยู่สิ การ์ดได้ก็การ์ดเลย
ヴァンガードにアタック。
หลังขนาดนี้น่ะ ผมมีงูหนึ่งใบนะครับ งูจะแรงมาก อีกใบก็น่าจะต้องเป็นคนเดียวคนนี้แหละ เกะกะแล้วก็เสียบไปก่อนเนาะ
ガード。
ขอโทษนะครับพี่ชาย แต่ถ้าพี่ชายจะกาดผมพี่ชายต้องใช้การ์ดบนมือสามใบเลยนะ ยกเว้นว่า Blitz Order นะ
ヴァンガードにアタックだ。
ถ้าเป็นกระจกก็คือทุกอย่างที่ทำมาปิ๋วเลย โอเค skill นะครับ ตอนตี
キル発動だ。
Counter Blast โตเกินสิบจั่วบวก cri นะครับ นับ deck ดีๆนะ
クリティカルプラス。
จั่วดาบอ่ะสิบห้าใบนะครับ เลือก unit ใครก็ได้กี่ใบก็ได้เข้า soul แล้วก็ call unit ของตัวเองออกมาสองใบ
ペリオルコール、パワープラス。
ไม่กดละ แล้วก็ อ่า เกินยี่สิบใบนะครับ เวลากาดจากมือขอสามใบ
ノーガード。ドライブチェック。よし、フロントトリガー。パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
บายบาย
クリティカルプラス。パワープラス。これで勝ちだ。ダメージチェック。よーし。
โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับบาโรในวันนี้นะครับ เห็นไหมพลังนี่แรงจริงนะ เรียกได้ว่าแบบตีเหยียบแสนแบบไม่ยากเลยเนาะ แล้วก็ rear ที่เหลือก็ตีเยอะเหมือนกันอะยังไงก็เกินห้าหมื่นนะครับทุกเลนอยู่แล้ว แล้วมันเป็น deck ห้า wave ด้วย เพราะงั้นแบบเน้นบุกแบบสะใจเลยนะครับ แต่ในทางกลับกันก็คือมือผมก็แทบไม่มีเหมือนกันนะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า turn สองเขาตัดสินใจตี van มาเนี่ย แล้วก็ไดโมโมหน่อยเนี่ยผมอาจจะไม่รอดไปถึง turn ที่สี่นะครับ แล้วก็ตายก่อนนั่นแหละ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ แต่พอผมสามารถก้าวไปอยู่ใน turn ที่สี่ได้เนี่ย มันก็การันตีว่าปิดเกมเลยนะครับ deck นี้ยังไงมันก็แรง มันแรงทุก turn อยู่แล้วนะ แล้วมันก็ห้า wave ด้วย เขาห้า dam แล้วมือเหลือแค่นั้นยังไงก็ไม่รอดนะครับ พอถึง turn ที่สี่เนี่ยมันการันตีว่ายังไงบาโลก็ติดเทคยี่สิบใบอะเนาะ มันขอมือสามใบเลยนะครับ ถ้าเขารอดไปได้ด้วยมือแปดใบอะยังไงโดนบาโลตัวเนี้ยขอไปสามเหลือห้าแบบคิดแบบขั้นต่ำเลยนะ ยังไงก็การ์ดอีกอีกสี่ wave ที่เหลือแบบ wave แรกยังไงมันก็ตีห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นกว่าสองครั้งใช่ไหมครับ มือห้าใบที่เหลือเนี่ยมันไม่มีทางที่จะการ์ดห้าหมื่นกว่าสองรอบได้ แล้วก็ไปการ์ดอีกสอง wave หลังจากที่บาโลเรียกมาอีกได้ มันมันไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงเขาก็ต้องวัดฮิวนะครับ อืม ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถามว่าเอ้ยไอ list เนี้ยเอาไปเล่นจริงได้ปะเนี่ยจัดอะไรมาเนี่ย ผมมองว่าพอเล่นได้นะ ถ้าถ้าคุณชอบหรือว่าแบบคุณ คุณอยากทำอะไรฮาๆนะครับ ผมผมเชียร์ให้เล่น deck นี้เลยนะ เพราะว่าผมไปลองมาเนี่ยห้าเกมนะครับ ชนะสามแพ้สองเนาะคือมันมันแพ้เพราะความแกว่งของมันนั่นแหละนะครับ แบบบางเออพอปิดเกมไม่ได้เพราะว่าเขามี over หรือว่า pg อะไรเงี้ยแล้วก็โดนสวนตายใช่ไหม บางทีแบบอ่าอย่างกรณีเกมนี้ก็คือผมไม่มีการ์ด combo ให้ soul มันถึงยี่สิบใบอะเนาะถ้าถึงยี่สิบเนี่ยอาจจะตายตั้งแต่ turn แรกเลยก็ได้นะครับ ประมาณนั้นอะ พอมันขาดเสถียรภาพตรงนี้ไปเนี่ยด้วยความที่มันไม่มีจั่วไม่มีหาของอะไรของมันเองด้วยเนาะ ก็เลยทำให้เป็น deck ที่ไม่เหมาะสำหรับการแข่งขันนะครับสมมติว่าเป็นชีวิตจริงอย่างเงี้ยต้องเล่น เจ็ดแปด เกมติดเนี่ย มันจะไปวัดปิด turn แรกกับทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมเออก็อาจจะไม่เหมาะกับตรงนั้นนะครับถ้าไปแข่งเนี่ยไม่ไม่ค่อยแนะนำให้เล่น deck นี้เท่าไหร่นะหรือว่าถ้าแบบคุณจริงจังกับการไต่ rank มากเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่น deck นี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบเฉยๆเนี่ยเอาเอาเอาแค่คุณชอบก่อนชอบแล้วเอา deck นี้ไปลง rank ได้ไหมเนี่ย ผมพูดว่าโอเคอ่ะมันลงได้อยู่นะ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบอ่าคุณเป็นสายอยากไต่ rank deck นี้เหมาะกับการไต่ rank ไหมก็จะตอบว่าไม่นะครับ แล้วก็ อยากเล่น deck นี้เป็นช่วงๆเนี่ย มีมีให้ให้เลือกก็คือคุณเอาไปเล่นใน free play นะครับอันนั้นมันไม่สนเรื่อง rank อยู่แล้วเนาะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณเอาไปเล่นตอน rank คุณเพิ่งขึ้นนะหรือว่าตอน rank แบบคุณขึ้นไปประมาณหนึ่งแล้วแล้ว rank คุณตกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออแล้วคุณหัวร้อนเนี่ยคุณอาจจะเล่น deck เนี้ยไปเล่นยัดหน้าทุกคนเลยก็ได้บางทีคุณอาจจะโชคดีพอที่จะ ปั๊ม rank ขึ้นไปกลับไปจนที่เดิมได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีก็คือ rank เกมนี้มันขึ้นไปแล้วมันจะไม่ลงนะครับ ก็ต่อให้เล่น deck นี้แล้วแพ้ติดๆกันเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรผมก็มองว่าเอาไปเล่นในลักษณะนั้นก็ไม่ได้แย่นะครับอืม นั่นแหละภาพรวมก็ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเชียร์ให้เล่น deck แบบ list อย่างนี้นะแต่ว่าถามว่ามันฆ่าคนได้จริงไหมมันได้นะครับผมไปพิสูจน์มาแล้วมันมันมันเล่นได้แหละ <laughs> แต่ผมมองในมุมคนเล่นการ์ดเนี่ยอาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะครับว่า อ่ามันเหมือนเสี่ยงดวงเกินไปเนาะแบบอยู่ดีๆ charge trigger เข้าไปเยอะแล้วก็ปิดไม่ได้แล้วก็โดนเขาสวนตายอะไรเงี้ยมันอาจจะหงุดหงิดนะครับ แต่ก็ชอบก็จัดนะไม่มีใครห้ามนะ บางเผลอๆเนี่ยคือหนึ่งในเกมที่ชนะก็คือกดตัวของเบนวัตเนี่ยนานเกินไปจนอีกฝ่ายเขากดออกไปเลยนะเขารำคาญแล้ว <laughs> บางทีคุณอาจจะเจออะไรแบบนั้นก็ได้นะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีใครอยากเห็น deck อะไรอีกเนี่ย อ่า request ไว้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใน deck request มาเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้จัด list อย่างนี้ไปเขาจะพอใจหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่อยากลองอยากลองไงเออสร้างสีสันเนาะ โอเคแล้วก็ฝากตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผม mariray นะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะบ๊ายบาย